น้ำสองขวดนะครับได้ครับ
เอาถั่วมากินเล่นด้วย
ถั่วเอาถ้าถั่วไม่มีเอาขาไก่แทนได้ไหมครับ
เอาขากูไหม
ครับ
เฮ้ยถ้าหูพี่ฟังไม่ผิดได้ยินแว่วๆคนแรกเนี่ยเสียงเหมือนท่านเลวัตคนที่สองนี่เหมือนท่านรองแต้
ไม่น่าใช่มั้งพี่นุ้ยอายุก็ปูนี้นะพี่น่าจะอยู่บ้านเนี่ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมากกว่าละมั้งผมว่า
น่าจะใช่
ไม่น่าใช่หรอก
จะเวเลวัต ลองไหน แล้วทำไมวะพี่ เป็นเกี่ยวเลยรุ่นใหญ่มันเจอสู้รุ่นใหม่ได้ไงวะ
มึงกลัวไหมตำรวจ ไม่กลัวตำรวจ
โธ่ ก็แค่ตำรวจปกเกษียณเยี่ยวจะข้ามหัวนิโป้ตีนหน่อยไม่รู้เลย
ไอ้แจ๊ด ไอ้แจ๊ด แต่ท่านเลวัตนี่นะเขายิงปืนแม่นนะเว้ย
ฟุก ก็โธ่เห็นลง TikTok ว่าแม่นโบ๊ะดอกเดียวอะเอาจริงอะถ่ายสิบรอบเอารอบที่ได้อะลงเมื่อก่อนยังสอนประกอบปืนอยู่เลยทำอะไรไม่เป็นเลย
ไอ้แจ๊ดแจ๊ดมึงก็พูดอะไรพูดมาดีๆสองคนน่ะเขาเก็บมาสองศพแล้วนะ
โอ้โหข่าว fake news ดิ
เออ
โอ้พี่ไปดูจังเลยเขามาประตัดแปะเอาในคอม
ยังไงวะ
ก็โถไปอาศัยพวกปอยตึงอะเก็บศพอะแล้วบอกไอ้น้องน้องพี่ยืมศพถ่ายรูปคู่หน่อย